ที่พักปิล็อกนะคะ My Home ห้องที่ห้า โอ้ลม ลมหนาวเลยอ่ะ เป็นวิวภูเขานะคะ อันนี้คือระเบียงด้านหน้า ที่พักที่อีตองปิล็อกไม่ได้ไม่ได้จองที่ใกล้แม่น้ำเพราะต้องการห้องกว้างๆโล่งๆนะคะ นี่มีรองเท้า นี่คือห้องพักนะคะ หนาว ลมหนาว อ่า มีเมนูหมูกระทะด้วยค่ะ ทีวี มีพัดลมนะคะ ที่ประตูมีมุ้งลวดด้วยค่ะ ไม่มีแอร์นะคะ ที่พักที่ปีล็อกจะไม่มีแอร์นะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซฟาโต๊ะรับแขก ทีวี ภายในห้องพักนะคะ นอนได้สี่คนค่ะ สองเตียง ปกติก็ สองพันห้าร้อย บาท ช่วงนี้เรามากันสามคนก็ก็คิดแค่ สองพัน บาท นี่ห้องน้ำนะคะ อาบน้ำก่อนสามทุ่มเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นอาจจะมีปัญหา อาจจะมีไฟตกบ้าง เจ้าของเขาแจ้งไว้ประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องชาร์จแบตมือถือให้เต็มนะคะ ห้องพักประมาณนี้ค่ะ รีวิวห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ชักโครก โอเค ห้องน้ำไม่แคบค่ะ แต่ถ้าอยู่พักโซนด้านหน้าก็จะแคบหน่อยนะคะ ตรงนี้โอเคมากชอบ โซนห้องนอนก็กว้าง โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาเดินตลาดนะคะ ตลาดในอีตองนะคะ เข้ามาเลย ใกล้ๆกับที่พักค่ะ มีของขายมากเลยนะคะ นี่มียาดมพม่า อ๋อ น่าคิดมาซื้อดีๆแน่เลย อุ้ยแมวเหมียว ใช่ น้องเหมียว นี่นะคะ ขายเสื้อผ้าหมวกเยอะมากของฝากค่ะ ใช่ นั่นไง
ไปเลยเนี่ยอาหารปลาคาร์ฟถุงละสิบบาท
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
มีสิ นี่แหละเขามาถ่ายปลาคาร์ฟกันตรงนี้
เนี่ยปลาเลย
แล้วก็นี่จะเป็นที่พักหน้าบึงนะคะ
เปิดก็มี
อ๋อ คาเฟ่ ขึ้นไปนั่งข้างบนได้นะ
แล้วไหนอะ
ตอนนี้มาถึงสะพานแขวนป้ายไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ยังมีแดดแรงมาก
เราจะถึงไฟ มันโดนนะได้หมดนะ
มีวิวนะคะ ด้านหน้า จะเป็น บึงน้ำ แล้วก็ตรงนี้เป็นรีวิวที่พัก เป็นโฮมสเตย์นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ตอนนี้กลับมาจากไปเที่ยว เนินช้างศึก เดี๋ยวก็จะกลับที่พักไปกินหมูกระทะกันก่อน ยำรวมมิตรนะคะ จานใหญ่มาก แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนี่หนึ่งร้อยบาท ยำรวมมิตรของเราวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีวุ้นเส้น มีกุ้ง หมูยอ หมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบกินก่อน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน อาหารเช้านะคะ จะเป็นข้าวต้ม ขนมปังปิ้ง แล้วก็ไข่ลวก
ทางเป้า
อืม ที่ระลึกนะคะ สติกเกอร์ แมวน่ารักหน้าบาน ป้ายไม้นะคะ เราจะเขียนชื่อว่าเรามาถึงแล้ว ชื่อเพจช่องเรานะคะ
อืม ไม่ขี้เหนียวเลยอะ ดีไม่ได้กินแก
เอาหมีก้มก่อนดิหมี
รอก่อน ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวก็อีก
เขียนไม่เห็นเบอร์ติดต่อด้วยเหรอ ขึ้นทางได้ที่
มาเลยค่ะ อ๋อ ลืมไปว่าชื่อตรงเฉยๆ วันนี้เรามาเยือนแล้วนะ
ลืมเขียนวันที่ปะ
อ้าวลืมเขียนวันที่ ทุกคนต้องเขียนวันที่หมดเลย ไม่ไหว เอา โอเควางก่อน
โอเค
เมื่อเขียนอย่างนี้ก็จะได้ไม่มีใครมาฟ้องกับเรา มีคุมบู ดูปะนี่ โอเค
เหมือนใครเขาสิบเอ็ดจุดหกสิบเอ็ดหกสองห้า
อันนี้ของลิสานะ ยังไม่มีใครมาทับเลย
รูปด้วยนะมีคิ้วมีปากเลย
อมยิ้ม อมยิ้ม ในของป้าเมื่อวานอะ
หืม
ของป้า
ฟ้าอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่แถวนี้แต่เขาอาจจะทับแล้ว
ของฉันยังไม่ทับอ่ะ
วิววันนี้นะคะ
เดี๋ยวไปช่วยหานะของป้าเป็นอะไรหัวใจ
ไม่รู้อะไร
ใช่ใช่ของป้าเป็นรูปหัวใจ เจอไหมเจอไหม
หืม
เจอเหรอ เย้ เจอแล้ว
แข็งแรงไหมเนี่ย
นี่ไงของป้า นี่ของลิสา ซุ่มถังเป่า